มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาแล้วค่ะ บุฟเฟ่ใบหยก สองพันยี่สิบสี่ ทุเรียนปะทะซีฟู้ด อิ่มจุกสุดอลังการ ใจว้าวุ่นข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะสำหรับบุฟเฟ่ยอดนิยมตัวนี้ใบหยกบุฟเฟ่ทุเรียนฟีเวอร์ เพราะว่าเป็นการรวมของกินตัวท็อปไว้ถึงสองรายการด้วยกันคือทุเรียนกับซีฟู้ดแบบไม่ต้องเลือกพี่เสียดายน้อง ถูกปากสายกินถูกใจสายบุฟเฟ่ค่ะ พร้อมด้วยเมนูเด็ดนะคะ และปังนับร้อยที่ยกขบวนเสิร์ฟแบบไม่อั้นให้อิ่มจุกพุงกางกลิ้งกลับบ้านกันเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ความอร่อยว้าวๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ เขาจัดแค่ปีละครั้งเท่านั้น และครั้งนี้ก็ไม่กี่วัน หมดแล้วหมดกันรอกินอีกทีปีหน้าโน่น นี่คือ feel ของบุฟเฟ่ตัวนี้ถึงขนาดแฟนคลับต้องล็อกวันตั้งแต่ ถึงขนาดว่าต้องตั้งเวลาเตือนเพื่อกันพลาดอีกด้วยค่ะสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ บุฟเฟ่แห่งการรอคอยได้ฤกษ์เสิร์ฟแล้วนะคะ เพราะว่าทางเจ้าภาพคือโรงแรมใบหยกสกาย เคาะวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาปากกามาวงนะคะ ใบหยกบุฟเฟ่ทุเรียนฟีเวอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขาย ห้าถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดทุกวัน สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันละ เจ็ด รอบ รอบละ เก้าสิบ นาที สถานที่ตลาดน้ำใบหยกชั้น เจ็ดสิบห้า ของโรงแรมค่ะ ราคานะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เป็นแบบจองแล้วก็ชำระเงินล่วงหน้า แต่ถ้าไปซื้อหน้างานจะได้ราคาปกติคือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เป็นราคาเน็ตไม่มีชาร์จ หรือว่าบวกเพิ่มนะคะ แถมตั๋วชมวิวชั้น เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ดาดฟ้าพื้นหมุนชั้น แปดสิบสี่ ซึ่งปกติแล้ว สี่ร้อย บาทไปฟรีๆอีกด้วยค่ะ รู้วันและเวลาแล้วทีนี้ก็กลับมาสู่ความว้าวุ่นนั่นก็คือจะกินยังไงให้ครบ คุ้ม และเคลียร์แบบไม่มีขาดตกบกพร่อง เพราะว่าดูจากทรงแล้วแต่ละอย่างล้วนอิ่มจุก ถ้าไม่จัดระเบียบดีๆนะคะ อาจมีท้องแตกได้เลยนะคะ อย่างเช่นทุเรียนบอกเลยคือที่สุดจัดมาแต่เกรด เอ ค่ะ เนื้อเยอะเน้นๆกรอบนอกนุ่มในเม็ดลีบแห้ง ขณะที่ซีฟู้ดยกมาทั้งลำเรือพ่วงกุ้งแม่น้ำ ทั้งย่างลวก ต้มยำ พร้อมด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดรสแซ่บค่ะ สองอย่างก็คลิ้นค่อนกระเพาะแล้วนะคะ แต่ว่าดันมีเมนูเสริมที่ดูดีน่ากินชนิดห้ามพลาด ทำให้ฟุ้งซ่านจัดระเบียบอีกครั้งก็คือ ข้าวพรีเมียมหน้าล้นอย่างอาทิ ข้าวคลุกน้ำปลาทะเล ข้าวหน้าปลาแกะ ข้าวยำซีฟู้ดไข่ออนเซ็น ข้าวไข่ข้นกุ้ง ปู ข้าวเหนียวส้มตำ เนื้อวากิว รวมถึงก๋วยเตี๋ยวน้ำตกโคขุน หมูชาบู ส่วนตัวบอกเลยว่า enjoy กับเมนูรองมากก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนั้น น้ำซุปหวานหอมกลมกล่อมจริงๆค่ะ ปรุงมารสเข้มข้นจัดจ้าน ยิ่งโรยกากหมูกระเทียมเจียวหอมๆ ขออนุญาตฟินนะคะ ขณะที่ข้าวหน้าล้นก็สุดแสน Amazing โดยเฉพาะข้าวคลุกน้ำปลา ฟังแค่ชื่ออาจดูบ้านๆเบเบ แต่พอไปเห็นเขาเสิร์ฟทั้งเนื้อกุ้งเนื้อปูแกะไข่กุ้งท็อปปิ้งอย่างไฮโซ อย่าได้บูลลี่นะคะ ขอบคุณที่เสิร์ฟจานเล็ก แบบนี้ฝันเป็นจริงกินได้เยอะ อีกเมนูที่มองข้ามแต่ว่าปีนี้กลับชอบซุ้มผลไม้สดและดอง ที่เด็ดก็คือน้ำปลาหวานพริกเกลือกะปิหวาน อร่อยนัวได้รสชาติรสเข็นข้างทางมากๆค่ะ ที่สำคัญช่วยตัดเลี่ยนได้เยอะนะคะ พูดแล้วก็เปรี้ยวปากตามมาค่ะ เกือบลืมค่ะ ปีนี้เขาเพิ่มอาหารในไลน์บุฟเฟ่ต์ด้วยนะคะ อย่างแรกก็คือข้าวแช่ อีกอย่างก็คือบรรดาขนมที่ทำจากทุเรียนค่ะ เมื่อก่อนนั้นของหวานเด่นๆจะมีข้าวเหนียวทุเรียน บิงซูทุเรียน แต่ปีนี้มีทุเรียนหน้าล้น แล้วก็ครัวซองไส้ทุเรียนเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ แอบกระซิบเมนูนี้นะคะ กินกับไอศครีมกะทิอร่อยมากค่ะ หรือจะเป็นไอศครีม soft serve ก็ได้ค่ะ ที่เด็ดก็ใช่ย่อยนะคะ เพลินมากเลยค่ะ สนใจไปกินอย่าได้ชะล่าใจเด็ดขาดนะคะ แม้เขาจะขายวันแรก ห้า พฤษภา แต่ว่าเปิดจองล่วงหน้าได้ระยะหนึ่งแล้วค่ะ ซึ่งแอบรู้มาว่าบางรอบเกือบเต็มแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ